สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Artist Hist The World ช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ศิลปะอันทรงคุณค่า เพื่อไขความลับเบื้องหลังผลงานศิลปะชิ้นเอกที่สั่นสะเทือนโลก และในวันนี้เรากำลังยืนอยู่หน้าหนึ่งในภาพวาดที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะยุคอิมเพรสชันนิสม์ ภาพที่ดูราวกับว่าเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงดนตรี และความสุขของผู้คนที่กำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่เชื่อหรือไม่ว่ากว่าที่ภาพภาพนี้จะได้รับการยอมรับให้เป็นสมบัติของชาติฝรั่งเศสอย่างทุกวันนี้ มันได้ซ่อนเรื่องราวการต่อสู้ของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ไว้ภายใต้ผืนผ้าใบ ภาพวาดนี้มีชื่อว่า Bal du moulin de la Galette ผลงานระดับตำนานของ Pierre-Auguste Renoir แต่มันไม่ใช่เพียงแค่ภาพวาดธรรมดา แต่มันคือบันทึกเรื่องราวการเดินทางของหัวใจและจิตวิญญาณของชายคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับความสิ้นหวัง ในวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคที่กรุงปารีสกำลังเปลี่ยนผ่าน เพื่อตามหาแรง ในปีคศพันแปดเจ็ดหกกรุงปารีสไม่ได้เป็นเมืองแห่งความรุ่งโรจน์สำหรับทุกคน Pierre-Auguste Renoir ศิลปินหนุ่มใหญ่ในวัย สามสิบห้า ปี ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างสาหัส เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มศิลปินแนวอิมเพรสชันนิสต์ที่พยายามปลดแอกตัวเองจากขนบธรรมเนียมการวาดภาพแบบเก่าๆ แต่ผลงานของพวกเขากลับถูกมองข้าม ถูกเย้ยหยัน และถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะหลักๆ ที่มีอำนาจในยุคนั้น Renoir ต้องใช้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบ เขาต้องแบ่งห้องเช่าเล็กๆ กับเพื่อนศิลปินเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย บางวันเขายังต้องอดมื้อกินมื้อ เพราะไม่มีเงินจะซื้ออาหาร ผลงานที่เขาวาดออกมาก็ขายไม่ออก ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆ เขาเริ่มตั้งคำถามถึงเส้นทางที่เลือกเดิน การวาดภาพที่เขาหลงไหลในวัยเด็กกำลังกลายเป็นความทุกข์ระทมที่หนักอึ้งบนบ่า แต่ในความมืดมนนั้น Renoir ยังคงมีความหวัง ความหวังที่ซ่อนอยู่ในความงามของแสงสีที่สะท้อนอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนในปารีส ท่ามกลางความสิ้นหวังและความยากลำบาก Renoir เดินทางไปยังย่านมอนมาร์ตซึ่งเป็นแหล่งรวมศิลปินและแหล่งบันเทิงอันเป็นที่นิยมของชนชั้นแรงงานในยุคนั้น โดยเฉพาะที่มูลานเดลากาเลตหรือโรงสีเก่าที่ถูกดัดแปลงเป็นโรงเต้นรำแห่งนี้ มันเป็นสถานที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงดนตรีที่เร้าใจ ผู้คนมากมายที่กำลังหัวเราะและเต้นรำอย่างสนุกสนาน แสงแดดที่ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ ใบหญ้าลงมาตกกระทบตามใบหน้าของผู้คน ทำให้เกิดเงาและแสงที่สวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ ในวินาทีนั้นเอง Renoir รู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกดูดเข้าไปในห้วงเวลาแห่งความสุข เขาตัดสินใจทันที ว่าเขาต้องสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่สามารถบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุข และชีวิตชีวาที่กำลังจะเลือนหายไปนี้เอาไว้ให้ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญในชีวิตของเขา เขาต้องแข่งกับเวลา เพื่อที่จะสามารถจับภาพความงามที่ไร้ขีดการสร้างสรรค์ ภาพ Bal du moulin de la Galette ไม่ใช่เรื่องง่าย Renoir ใช้เวลาหลายเดือนในการทำงาน เขาเช่าสตูดิโอขนาดเล็กใกล้ๆกับมูลานเดลากาเลตเพื่อให้เขาสามารถวาดภาพได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องแบกอุปกรณ์ไปมา เขาใช้เพื่อนๆและเพื่อนบ้านของเขาเองเป็นแบบในภาพ แต่การวาดภาพอิมเพรสชันนิสม์นั้นแตกต่างจากการวาดภาพแบบเก่าอย่างสิ้นเชิง เขาต้องวาดภาพ en plein air หรือวาดภาพกลางแจ้ง เพื่อให้แสงธรรมชาติสามารถสร้างความสมจริงบนผืนผ้าใบได้ ทุกครั้งที่แสงเปลี่ยนไป เขาก็ต้องรีบวาดให้ทัน เขาใช้เทคนิคการปาดสีอย่างรวดเร็ว และใช้พู่กันอย่างอิสระ เพื่อที่จะสามารถจับภาพความเคลื่อนไหวของผู้คนที่กำลังเต้นรำและพูดคุยกันได้อย่างสมจริงที่สุด เขาต้องเผชิญกับคำวิจารณ์มากมายจากนักวิจารณ์ศิลปะที่มองว่างานของเขานั้นเป็นเพียงแค่การล้อเล่น แต่ Renoir ก็ไม่เคยย่อท้อ เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขากำลังสร้าง เขาเชื่อว่าภาพวาดไม่ใช่การเลียนแบบความจริง แต่เป็นการบันทึกความความกดดันที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เริ่มกัดกิน Renoir อีกครั้ง เงินเริ่มโรยราลงเรื่อยๆ เพื่อนๆที่เคยเป็นแบบ ก็เริ่มหายไป แม้แต่เพื่อนศิลปินบางคน ก็เริ่มไม่เข้าใจในแนวทางของเขา ในค่ำคืนที่เงียบงัน Renoir นั่งอยู่เพียงลำพังในสตูดิโอของเขา จ้องมองภาพวาดที่ยังไม่เสร็จ เขามองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย ความสิ้นหวังเข้าครอบงำจิตใจของเขาจนถึงขีดสุด เขาเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้น มันคุ้มค่าหรือไม่ ทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจในความงามที่เขากำลังถ่ายทอดออกมา ทำไมไม่มีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทุ่มเทมาตลอด เขาเริ่มรู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังพ่ายแพ้ให้กับความไม่แน่นอน และอนาคตที่มองไม่เห็น และในขณะที่เขากำลังจะยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่เล่นตลกอยู่นั้น ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของ Renoir แสงสว่างก็ได้ปรากฏขึ้นในชีวิตของเขา กัสตาฟ คายบอต เพื่อนศิลปินอิมเพรสชันนิสต์ผู้มั่งคั่งและเป็นผู้สนับสนุนงานศิลปะ ได้เดินทางมาที่สตูดิโอของเขา คายบอตจ้องมองภาพ Bal du moulin de la Galette ที่ยังไม่เสร็จสิ้นอย่างตั้งใจ และเขาก็เข้าใจในทันทีถึงสิ่งที่ Renoir กำลังจะสื่อสารออกมา คายบอตบอกกับ Renoir ว่า เพื่อน สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นคือความยิ่งใหญ่ มันคือการบันทึกความจริงของชีวิตในยุคสมัยของเรา อย่าได้ยอมแพ้ อย่าได้ทิ้งผลงานชิ้นนี้ไป ไคบอตไม่เพียงแค่ให้กำลังใจ Renoir เท่านั้น แต่เขายังตัดสินใจซื้อภาพวาดของ Renoir อีกหลายชิ้น เพื่อให้ Renoir มีเงินทุนเพียงพอที่จะทำงานต่อไปได้ คำพูดและการกระทำของเพื่อนรักคนนี้ได้จุดประกายความหวังขึ้นในใจของ Renoir อีกครั้ง ทำให้เขามีพลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อไป เมื่อความหวังกลับมาอีกครั้ง Renoir ก็เริ่มกลับมาทำงานอย่างหนักอีกครั้ง เขากลับมาสู่สตูดิโอพร้อมกับแรงบันดาลใจที่เต็มเปี่ยม เขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ใช้เวลาเกือบทุกวินาทีเพื่อวาดภาพ Bal du moulin de la Galette ให้เสร็จสิ้น ทุกๆพู่กันที่ปาดลงไปบนผืนผ้าใบนั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจและพลังงาน เขาสามารถจับภาพความสว่างไสวที่ส่องผ่านใบไม้ จับภาพความเคลื่อนไหวของหญิงสาวที่กำลังเต้นรำ และจับภาพเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในอากาศ ทุกๆรายละเอียดถูกถ่ายทอดออกมาอย่างประณีตและสวยงาม เขาได้นำความทรงจำทั้งหมดจากสถานที่แห่งนี้มาถ่ายทอดลงบนผืนผ้าใบ ภาพวาดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพ แต่มันคือการบันทึกเรื่องราวของช่วงเวลาแห่งความสุข มันคือการรวบรวมความรู้สึกและอารมณ์ของผู้คนในยุคนั้น และมันคือการยืนยันในอุดมการณ์ของศิลปินอิมเพรสชันนิสต์ที่ว่าความงามที่แท้จริงคือความจริงในชีวิตประจำวัน ในที่สุด ภาพวาด Bal du moulin de la Galette ก็แล้วเสร็จ และถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการอิมเพรสชันนิสม์ครั้งที่ สาม ที่กรุงปารีส แต่ผลตอบรับกลับไม่ใช่เสียงชื่นชมอย่างที่ Renoir หวังไว้ นักวิจารณ์ศิลปะในยุคนั้น ต่างพากันส่ายหน้าและหัวเราะเยาะผลงานของเขา พวกเขามองว่าภาพวาดนี้เป็นเพียงแค่รอยเปื้อนบนผืนผ้าใบ ไม่มีคุณค่าทางศิลปะ และไม่มีความสำคัญใด ๆ ต่อสังคม Renoir ต้องเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์ที่เจ็บปวด ทุกๆคำพูดที่ดูถูกดูแคลนผลงานของเขาเหมือนกับมีดที่มาทิ่มแทงหัวใจ และยิ่งไปกว่านั้น ภาพวาดที่เขาทุ่มเทสร้างสรรค์มาอย่างยาวนานนี้กลับขายไม่ออก ไม่มีใครต้องการที่จะซื้อภาพวาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสุขนี้ ราวกับว่าโลกกำลังปฏิเสธ สิ่งที่เขารักและศรัทธาอย่างสิ้นเชิง นี่คือความพ่ายแพ้ที่ Renoir ต้องแบกรับเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าความจริงนั้นไม่เคยตายไปไหน หลายทศวรรษต่อมา Bal du moulin de la Galette ได้รับการประเมินค่าใหม่ นักประวัติศาสตร์ศิลปะรุ่นใหม่ เริ่มมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในภาพวาดชิ้นนี้ พวกเขาได้เห็นถึงความกล้าหาญของ Renoir ที่กล้าจะแหกกฎ กล้าที่จะบันทึกความงามที่แท้จริงของชีวิตประจำวันเอาไว้ และในที่สุด ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภาพวาด Bal du moulin de la Galette ก็ถูกนำออกประมูลที่นิวยอร์ก และมันก็สร้างสถิติโลกด้วยการถูกขายในราคาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะในขณะนั้น ชัยชนะไม่ใช่ของเงินทอง แต่ชัยชนะคือการที่ผลงานของ Renoir ได้รับการยอมรับในที่สุด ความเชื่อมั่นของเขากลายเป็นจริง และมันได้ประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าอิมเพรสชันนิสต์ไม่ใช่เพียงแค่กระแสศิลปะที่ฉาบฉวย แต่คือแนวทางที่แท้จริงของการบันทึกความจริงในชีวิตมนุษย์ เรื่องราวของ Bal du moulin de la Galette และ Pierre-Auguste Renoir ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของภาพวาด แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทาง เรื่องราวของการต่อสู้ และเรื่องราวของความหวังที่ไม่มีวันตาย Renoir ได้ทิ้งมรดกทางศิลปะอันยิ่งใหญ่ไว้ให้กับโลกใบนี้ และได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายาม และความมุ่งมั่นจะนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังท้อแท้กับความฝันของตัวเอง ขอให้คุณจดจำเรื่องราวของ Renoir เอาไว้ ว่าในวันที่มืดมิดที่สุดนั้นอาจจะเป็นวันที่แสงสว่างกำลังจะส่องประกายขึ้นมาในชีวิตคุณ เพราะความพ่ายแพ้ในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องยอมแพ้ในวันพรุ่งนี้ และนี่คือเรื่องราวจาก Artist Hist The World ที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกคนในวันนี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบการเดินทางในโลกศิลปะแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ